ส่วนที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะคะอันนี้จัดงานลอยกระทงยิ่งใหญ่ทุกปีด้วยและปีนี้จัดกันถึง สาม วัน สาม คืนเลย จัดมาตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เหลือ สามสิบ ตุลาคมแล้วก็ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ คุณผู้ชมที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าอยู่กรุงเทพเนี่ยสามารถไปร่วมกันได้ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ บรรยากาศในงานเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็เน้นถึงประเพณีงานลอยกระทงย้อนยุคนะคะ สะท้อนกลิ่นอายของกรุงศรีอยุธยาที่รุ่งเรืองและงดงาม แต่ว่าเป็นการจัดในรูปแบบของ New Normal ค่ะ ส่วนกิจกรรมมีหลากหลายกิจกรรมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมที่หาชมได้ยาก ลอยกระทงวิถีไทยโดยนางนพมาศนะคะ สวยๆทั้งนั้น และการแสดงหุ่นละครเล็กคลองบางหลวง ร้านค้าหัตถกรรมพรีเมียมคราฟต์ก็มีค่ะ พร้อมกันนี้ก็มีการจัดคอนเสิร์ตจากศิลปินที่ ชื่อดังนะคะ คับคั่งเลยตลอด สาม วันของการจัดงานนะคะ คุณผู้ชมสามารถไปร่วมงานเทศกาลสีสันแห่งสายน้ำ มหกรรมลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ ก็เข้าร่วมได้ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม และ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็จะจัดงานถึง สี่ทุ่มค่ะ บริเวณจัดงานก็คือวัดมหาธาตุ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะคะ สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ด้วยทางแอปพลิเคชัน คิว คิว นะคะ พร้อมกันนี้ก็เชิญชวนใครที่อยากไปร่วมงานสามารถสวมใส่ชุดไทยผ้าไทยไปร่วมงานได้นะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ